ใครมาวะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาผัดเห็ดโคนกัน นี่เห็ดโคน ไอ้นี่หัวหอมหัวเทียม เดี๋ยวซอยหัวหอมหัวเทียมก่อน แห้ง นี่เป็นใหญ่ แห้งทีเดียว แตก หัวโรงไง ได้แล้ว หอมซอย หัวเทียมซอย ไปลงทะกัน มาทุกคนมา ผัดเห็ดกัน นิดนึงพอ พอได้เจียวหอมเทียม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือไป เดี๋ยวเราจะผัดแบบใส่น้ำมากๆ ไว้ซดน้ำ ใส่เกลือถึงมันหอมเลย ใส่เกลือว่าใส่เกลือ มันมา เป็น คลุกให้มันเข้ากันก่อน ยังไม่ต้องใส่น้ำ อะไรปะ
ค่อยๆ ขึ้น
มันได้หอม เดี๋ยวแลตอนใส่น้ำตกใจเลยนะ ว่าใส่น้ำมาก พออะไรลูก พอได้สักน้ำ เชื่อใจใส่น้ำ โอเค ใส่น้ำตาลนี่ก่อน
นี่ผู้ใหญ่มาเอาตาเลย
ไข่มันมีสองหน่วยนี่ปะ สองหน่วย แต่ใส่สองหน่วยนี่กันนั้นใส่เลยไหม หรือว่าใส่สองหน่วย สองหน่วยพอนะ
เออ สองหน่วยก็สองหน่วยนะ ไอ้ไข่กินได้เลยนะ คือยังมาแล้วเนาะ
ที่บังบาดใจเลย
กูกินเสียดาว
อะไรแบบ
ไอ้กูเตือนแล้ว กูดารา มันดัง
อ๋อ
เล็กแต่ไม่มี
ตายแล้ว เต็มตาดเลยอ่ะทีนี้ หก
โมแล้ว
ฮะ ไม่ต้องใส่หม้ออะ โอ้
ใส่ว่า
ฮะ
ใครมา
ปลาลิกีมาไหมอ่ะ
เดี๋ยวกลับแป๊บนึงแป๊บนึง
ใครมาวะ
เดี๋ยวแม่กาเอาไป
ใครอ่ะ ฮะ
ไปดูเลย